เหตุผลจริงๆของการเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์นั้นๆของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมื่อ1เดือนที่แล้ว3เดือนที่แล้วหรือว่า1ปีที่แล้วเนี่ย เราลงไปลงทุนนะครับด้วยเหตุผลอะไรบ้าง ถ้าซื้อเพราะว่าเก็งกำไรเนี่ยวันนี้ sentiment น่าจะ turn ละอาจจะต้องขายละนะครับ
หุ้นตกเยอะมากเลยอะนะครับเวลาที่หุ้นตกกันแทบจะทั่วโลกแบบนี้เราควรทำยังไงครับเราควรกลัวหรือว่าเราควรจะนั่งทับมือเฉยๆไว้ก่อนหรือควรจะหาโอกาสในวิกฤตที่เกิดขึ้นขอแนวคิดตรงนี้ก่อนได้ไหมครับคุณ VR
ครับโอเคครับงั้น มาตอบคำถามนะครับจากผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วก็ของคุณยุทธนาก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าทิศทางการลงทุนนะครับแบบนี้ที่การลงทุนตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่สินทรัพย์ไหนก็ตามนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นหุ้นต่างประเทศนะครับหุ้นสหรัฐหุ้นยุโรปหรือว่าหุ้นจีนรวมถึงหุ้นไทยด้วยเองก็ตามเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการปรับตัวลงนะครับมาโดยตลอดนะครับซึ่งภาวะการลงทุนแบบนี้เนี่ยมันถูกกดดันนะครับจากปัจจัยภายนอกนะครับซึ่งไม่ว่าจะรัสเซีย รบกับยูเครนนะครับถ้าหากไม่มีเรื่องนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็เคยมีคุณทรัมป์ที่จะไปประกาศสงครามทางการค้านะครับกับทางประเทศจีนด้วยนะครับซึ่งความเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยจริงๆมันอยู่รอบตัวเราอยู่เสมอๆอยู่ละนะครับถ้าหากเราเป็นนักลงทุนที่อยู่ในตลาดมาเนี่ย แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมอยากจะเข้ามาให้กำลังใจนะครับแล้วก็อยากจะมาขอฝากข้อคิดแนวคิดนะครับในการลงทุนนะครับสำหรับท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับว่าการที่เราจะมาตัดสินใจลงทุนอะไรเนี่ยอยากจะให้ดูปัจจัยหลายๆด้านประกอบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทางด้าน macro economics นะครับเศรษฐกิจมหภาคนะครับปัจจัยทางด้านพื้นฐานของหุ้นเองนะครับหรือว่าสินทรัพย์ที่เราลงทุนอยู่เองนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะมีการวางแผนนะครับแล้วก็มีการซื้อเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์นั้นๆเนี่ย ผมอยากจะขอแนะนำนะครับให้ท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับมีการจดล็อกนะครับเป็นไดอารี่หรือว่าเป็นการจดบันทึกนะครับว่าเหตุผลจริงๆของการเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์นั้นๆของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมื่อ1เดือนที่แล้ว3เดือนที่แล้วหรือว่า1ปีที่แล้วเนี่ย เราลงไปลงทุนนะครับด้วยเหตุผลอะไรบ้างนะครับเหตุผลเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเป็นได้หลายอย่างนะครับว่าโอเคเรามองว่าสินทรัพย์นี้หุ้นตัวนี้กองทุนกองนี้เนี่ย มีแนวโน้มการขยายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้กำไรนะครับที่ดูค่อนข้างดีในอนาคตนะครับซึ่งถ้าเป็นตรงนั้นแล้วเนี่ย เราจะต้องจำไว้จดไว้นะครับพอมาถึงวันที่เกิดความผันผวนในตลาดนะครับมีการเทขายสินทรัพย์ต่างๆลงมาค่อนข้างเยอะทำให้เราตกอกตกใจเนี่ยนะครับเราเอาสิ่งที่เราจดนะครับวันนั้นเนี่ยมาดูว่าสิ่งที่เราซื้อไปด้วยเหตุผลต่างๆตรงนั้นเนี่ย มันเปลี่ยนไปหรือเปล่าวันนี้ นะครับถ้ามันเปลี่ยนไปเนี่ย
อืม
ก็ต้องบอกว่าโอเคมันเปลี่ยนไปตรงไหนบ้าง ความดีของมันที่เราซื้อไปวันนั้นเนี่ย มันน้อยลงไหมถ้ามันน้อยลงเนี่ย มันน้อยลงมากพอที่จะทำให้เราขายมันวันนี้ไหม
อืม
แต่ถ้ามันไม่ได้น้อยลงเลยโอ้โหภาพเศรษฐกิจธุรกิจอะไรต่างๆของหุ้นตัวนั้นกองทุนกองนั้นเนี่ย ยังมีเอาลุคที่ค่อนข้างดีอยู่นะครับดังนั้นการทนถือเนี่ยก็เป็นอีกออปชันหนึ่งนะครับที่ท่านนักลงทุนเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับดังนั้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้ท่านนักลงทุนนะครับ รู้จักตัวเองนะครับในห้วงเวลาต่างๆนะครับที่เราตัดสินใจในการลงทุนแล้วก็พยายามจำห้วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยด้วยการจดบันทึกไว้เพื่อมาเตือนตัวเองนะครับแล้วก็ปรับปรุงการตัดสินใจในอนาคตนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าหากจะให้ผมแนะนำนะครับว่าโอเคควรขายหรือยังเนี่ย ก็จะต้องกลับไปดูนะครับว่าแต่ละชิ้นส่วนแต่ละผลิตภัณฑ์ทางการลงทุนแต่ละหุ้นเนี่ยที่ซื้อกันเอาไว้เนี่ย
อืม
อันนั้นซื้อเพราะว่าเราเก็งกำไรหรือเปล่า ถ้าซื้อเพราะว่าเก็งกำไรเนี่ยวันนี้เซนติเมนต์น่าจะ
อืม
turn ละอาจจะต้องขายละนะครับ แต่ถ้าวันนั้นเนี่ยซื้อเพราะว่าเฮ้ยเราต้องการออมหรือต้องการลงทุนเพื่อวันเกษียณเราซื้อไปเนี่ยในหุ้นหรือว่าในกองทุนนะครับที่มีอนาคตมีเอาลุกระยะยาวที่ค่อนข้างดูดีอยู่ในธุรกิจหรืออยู่ในเศรษฐกิจที่ค่อนข้างดูดีในระยะยาวมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแต่อย่างน้อยเนี่ยในช่วงสั้นๆเนี่ยอาจจะมีการ สะดุดบ้างนะครับตามเซนติเมนต์การลงทุนที่ไม่ดีอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวที่กลับมาเตือนใจเราด้วยซ้ำนะครับว่าเฮ้ยถ้าเรามองอย่างนั้นอยู่ภาพไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักอาจจะเป็นโอกาสแล้วก็เป็นจังหวะนะครับสำหรับท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับในการเข้าไปซื้อด้วยซ้ำนะครับคือซื้อเพิ่มนั่นเองครับ
ครับ ถามว่าตลาดไม่ดีแล้วเนี่ยขายดีไหมนั่งทับมือดีไหม คุณ VR บอกแล้วแต่แล้วแต่อะไรแล้วแต่เหตุผลที่ซื้อตอนแรกไงจำได้ไหมว่าตอนแรกอ่ะซื้อเพราะอะไรซื้อเพราะเก็งกำไรระยะสั้นหรือซื้อแล้วถือเพื่อเป้าหมายในการลงทุนระยะยาวๆถ้าซื้อเพื่อเก็งกำไรจังหวะมันไม่ใช่ก็อาจจะขายออกอันนี้ไม่แปลกแต่ถ้าถือเพื่อการลงทุนระยะยาวๆความปั่นป่วนความผันผวนที่เกิดขึ้นในระหว่างทางอาจเป็นโอกาสให้เราได้ซื้อของดีในราคาถูกก็ได้ดังนั้นถ้าเป็นเหตุผลประเภทที่2นอกจาก ไม่ขายแล้วเนี่ยอาจเป็นจังหวะในการทยอยเก็บของดีราคาถูกก็ได้เช่นกันนี่คือคำตอบนะครับคุณ VR ครับโอ้โห โปร 5 เดือน 5 สำหรับหลักสูตรปิดออนไลน์ชมผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดมีโปรพิเศษได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มจากเดิมอีก 10% สำหรับหลักสูตรปิดออนไลน์ Money Plus ออนไลน์ 001 ถึง 007 นะครับสนใจเชิญครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ